การขุดค้นในวันถัดมาได้นำพวกเขาไปสู่ทางเข้าอุโมงค์ที่ซ่อนอยู่หลังแผ่นศิลาจารึก อากาศภายในนั้นเย็นยะเยือก และเต็มไปด้วยกลิ่นอับของกาลเวลา ลำแสงจากไฟฉายคาดศีรษะของแต่ละคนสาดส่องไปมา เผยให้เห็นผนังถ้ำที่เต็มไปด้วยภาพสลักโบราณ และส่วนใหญ่เป็นภาพของงู งูในทุกอิริยาบถ งูที่กำลังต่อสู้ งูที่กำลังหลับใหล และแล้วเหตุการณ์ประหลาดก็เกิดขึ้น เมื่อลำแสงไฟฉายของศศิสาดไปกระทบกับภาพสลักรูปงูขนาดใหญ่ตัวหนึ่ง รอยสลักนั้นก็พลันเรืองแสงสีเขียวจางๆขึ้นมา ก่อนจะดับวูบลงในทันที เมื่อกี้ทุกคนเห็นใช่ไหมคะ ศศิร้องออกมาเสียงสั่น ทุกคนพยักหน้า ไม่มีใครพูดอะไร มีเพียงความเย็นที่แล่นผ่านสันหลัง ศศิพยายามทำใจดีสู้เสือ ถ้าเกิดไฟฉายดับขึ้นมาตอนนี้แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะคะ ฉันจะเป็นคนแรกที่วิ่งออกไปเอง แม้จะเป็นการพูดติดตลก แต่ก็ไม่มีใครหัวเราะออกมาได้เต็มเสียง เพราะทุกคนรู้ดีว่า พวกเขาไม่ได้เป็นแค่ผู้มาเยือนอีกต่อไป แต่ได้กลายเป็นผู้บุกรุกที่กำลังถูกจับตามองโดยบางสิ่งบางอย่างแล้ว